หลายคนที่ดูเมะอาจไม่รู้ แต่คนที่อ่านนิยายจะรู้ดีนะครับว่า จะมีเหตุการณ์หนึ่งในนิยายเล่มเก้าพระเอกจะมาช่วยปลอบใจอิจิโนเซะจากเหตุการณ์ที่อิจิโนเซะโดนใส่ร้าย โดยพี่แกลงทุนถึงขั้นโดดเรียนมาเพื่อปลอบใจเลยทีเดียว ซึ่งจากการช่วยปลอบใจครั้งนี้ทำให้อิจิโนเซะมีความรู้สึกดีๆกับพระเอก
ท่านให้ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์นะเว้ย
ซึ่งให้พระเอกแค่คนเดียวด้วย โดยบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยให้ผู้ชายคนไหนเลย นอกจากพระเอก หลังจากนั้นน้องเกก็แสดงอาการออกมาอีกหลายรอบว่าชอบพระเอก เช่น การใช้น้ำหอมตอนเจอพระเอก แล้วมีวันหนึ่งที่ไม่ได้ใช้น้ำหอม ถึงกับบอกว่าพลาดเลย จนในที่สุด ได้เผลอบอกชอบพระเอกไปในนิยายปีสองเล่มสี่ แต่สุดท้ายก็โดนพระเอกปฏิเสธ เหมือนเห็นภาพจากทางฝั่งญี่ปุ่นนะว่ามีซัมติงอะไรกัน อย่างน้อยก็มีลุ้นอะน้องเนี่ยบอกว่ารู้จักพระเอกมาตั้งแต่ยังเด็กนะแน่คนนี้สายเคมวัยเด็ก โดยหลงไหลและอยากสู้กับพระเอกเพื่อที่อยากจะรู้ว่าความสามารถของพระเอกนั้นเป็นของจริงหรือเปล่า จนได้รู้จากการแข่งหมากรุกสลัดกูเหนื่อยเลย ในนิยายปีสองเล่มสี่มีตอนที่น้องได้คุยกับพระเอกผ่านวิทยุสื่อสาร และมีการบรรยายว่าน้องเนี่ยเก็บความทรงจำกับครั้งครั้งนี้ไว้อย่างดี ดูทรงแล้วน่าจะชอบพระเอกแน่ๆต้องบอกว่าเป็นนางเอกประจำเมะภาคหนึ่งก็ว่าได้ เพราะมีบทเยอะเหลือเกิน ทางนี้ต้องบอกว่าในนิยายบทก็เยอะเช่นกัน มีบททุกเล่มเลยอะแปลกที่เมะซีซั่นหนึ่งเขาจะอวย แต่ด้วยความคิดที่ว่าจะไล่ตามพี่ตัวเองให้ทัน ด้วยการเป็นห้อง เอ เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักยังไงก็ตามช่วงปีหนึ่งก็เป็นตัวละครหญิงที่มีบทกับพระเอกเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งมานาบุพี่โฮริคิตะเคยถามพระเอกว่าชอบโฮริคิตะไหม แต่พระเอกก็ปฏิเสธ มานาบุเลยบอกว่าคนที่ปฏิเสธกันสุดท้ายจะเป็นแฟนกัน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
เพราะงั้นเลยคิดว่าโฮริคิตะมีโอกาสแซงทางโค้งในตอนสุดท้าย คุชิดะ อืม อันนี้ คนนี้ไม่นับมั้งเค เริ่มต้นจากการโดนพระเอกใช้งานเพราะเป็นที่นิยมในหมู่ผู้หญิง แล้วจากนั้นต่างฝ่ายก็ต่างชอบกันขึ้นมา จากการได้ทำงานด้วยกัน จนได้คบกันในเล่ม สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็หวานใส่กันไม่หยุด จูบกันบ้าง งอนกันบ้าง จนเปิดตัวให้เพื่อนๆในห้องได้รับรู้ในปีสองเล่มห้านั่นเอง ฮิโยริได้รู้จักกันในเมะซีซั่นสองเพราะชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ได้คุยกันเรื่อยๆเรื่องหนังสือ แต่ดูไม่ออกจริงๆว่าฮิโยริชอบพระเอกหรือเปล่า นานาเสะเด็กใหม่จากปีหนึ่งที่มีบทมากพอจะเรียกได้ว่านางเอกแห่งปีสองเลยก็ว่าได้ เพราะตั้งแต่ขึ้นปีสองน้องได้ขึ้นปกคู่กับพระเอกในเล่มแรกไม่พอยังบทเยอะ ตั้งแต่วางแผนจะไล่พระเอกออกกับโฮเซน และมาอยู่กับพระเอกแบบสองต่อสองในการสอบบนเกาะร้างปีสองคือยังไงผมว่าน้องก็ต้องมีความรู้สึกดีๆกับพระเอกแหละแถมพระเอกเนี่ยการันตีแล้วนะว่าน้องเนี่ยหอมมาก อิจิกะ น้องคนนี้เป็นเด็กจากไวท์รูมเลยได้ยินชื่อเสียงของพระเอกจากคนในองค์กร ว่าพระเอกเป็นคนที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน จนทำให้หลงใหลในตัวพระเอกถึงขั้นหักหลังไวท์รูมเพื่อช่วยพระเอกเลยนะเออ
ลืมไปเลยแต่สุดท้ายก็นก
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน